และ รางวัล Best Music of the Year Rookie ได้แก่ Morning Nunew
เรียนเชิญนุนิวได้มาเลยนะครับ
หลายคนอยากจะเอาหมอนอิงนี้ไปหนุนกันเหลือเกินครับ
จากนักแสดงหน้าใหม่ที่ผลงานโดดเด่นนะฮะ
ใช่
ตอนนี้เขามีบทเพลงที่โดดเด่นด้วยเช่นกันนะครับ ที่คือ Rookie of the Year ครับ
ดีใจด้วยมาก ๆ เลยนะครับนุนิวครับ เชิญรับรางวัลเลยครับ
Best Music of the Year สาขา Rookie นุนิวครับ
เชิญกล่าวความรู้สึกเลยครับ
สวัสดีครับนุนิวครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง TOTY Music Awards มากๆเลยครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ครับ แล้วก็คอยสนับสนุนวงการ T-POP มาโดยตลอดเลยครับ ก็ผมก็ดีใจมากๆเลยครับ มากๆมากๆเลยที่ได้รับรางวัลนี้ครับ รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่สำคัญสำหรับการเป็นศิลปินของผมมาก ๆเลยครับ เพราะว่า รางวัล Rookie ก็ มีได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ ขอฝากตัวเป็นศิลปินหน้าใหม่ด้วยนะครับ ขออีกนิดนึงนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทีมงานทุกฝ่ายเลยครับ ที่ทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งค่ายดูมันดี ค่าย DMD Music ครับ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันผมในทุกๆความฝันเลย แล้วก็ที่สำคัญครับ ขอบคุณพี่แอมอัจฉริยาด้วยครับ ที่แต่งเพลงหมอนอิง แล้วก็เพลงเพราะๆเพลงอื่นๆให้ผมอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณครอบครัวของผมด้วยที่สนับสนุนให้ผมมายืนตรงจุดนี้ได้ครับ แล้วก็ขาดไปไม่ได้เลยครับ อยากจะขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านเลย แล้วก็แฟนคลับของผมด้วยครับ ทั้งนานานุซนซนแล้วก็มามีซันชายทุกคนเลยครับ ที่คอย ผลักดันคอยสนับสนุนผมในทุกๆย่างก้าวแล้วก็ทุกๆความฝันของผมด้วย ก็รางวัลนี้จะเป็นรางวัลที่ สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งเตือนใจผมให้ผมตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับการออกผลงานต่างๆ หลังจากนี้ครับ แล้วก็ อยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวซิงเกิลที่ 3 ผมใกล้จะออกแล้วครับ ยังไงก็ฝากรอฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
รอฟังแน่นอนนะครับ
นุนิวครับ ยอดเยี่ยมมากด้านนู้นครับด้านนู้น
จ้า ดีใจด้วย